จับรอด
ค่ะ
ตอนอย่างคือกันสิเนาะก็015
ค่ะ
มันก็มาทั้งศูนย์ทั้งห้า
แม่นค่ะ
อันนี้มันวันนี้อันเมื่อก่อนก็มาที่แล้วมันก็มี4 5 4 5 9มันก็มาทั้งเก้าทั้งห้า
แม่นค่ะ
วันนี้มันก็มาจากวันนึงหันก็มาจังซี่
มาทั้งล่างทั้งบนเนาะปู่ 015
ค่ะ
จ้ะ
ก็เอาไปวิ่งมันก็ถือขึ้นล่าง
วิ่งศูนย์
เรียกกระถูเรียกล่างเนี่ย
จ้ะ
มันตาบนมันก็ติดมานำซื่อ
จ้ะ แต่ว่าของปู่นี่ให้แต่ล่างเนาะค่ะ
ตารางมันเป็นล่าง
ของอัน
เรียกล่าง
ปู่หลวงโพจังมีแต่บนเนาะของปู่หลวงโพกับเขาอยู่3 4 5บ่เพิ่นให้แต่บน
3 4 6ว่ามัน
3 4 6เออแม่นแม่นจ้ะเพิ่นให้แต่บน
มันเรียกบน
อันนี้งวดว่างหันบ่เจ้าค่ะ
วันนี้
มานี่อันนี้งวดนี้เนาะค่ะ
วันนี้
ของปู่นี่เลขติดกับเขาเนาะแต่ว่าจับคู่บ่ถือซื่อ
ก็เขาเจ้าพูดเนี่ยเขาเจ้าพูดที่คิดถึงนี่เคยมักที่สุดเลย
จ้ะจ้ะแม่นแม่นบ่ได้ประกัน
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขารับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ค่ะ
ไม่ได้จะวิ่ง
วิ่งหนึ่งกับสองบ่ค่ะวันนี้
สอง
หกจังอัน1 2 6 6 1นี่มานำกันบ่ปู่
แล้วก็ยันมากันก็เลยรับไปให้แน่ งวดก่อนเห็นว่างวดน่ะเจ้าชื่อได้ว่ามันไปออก มันก็จังซี่ล่ะ126นี่คือกัน126มันก็ไปออกกันไปออก2 261นั่นแหละกับ69
จ้ะจ้ะมันมานำกันอยู่เนาะ
เออมันเรียกวนเนี่ยที่เราเรียกมานำกัน
61นี่
อยู่ต่อมามันก็ไม่มีหยังล่ะ01 015เนี่ย
จ้ะจ้ะ
0นั่นแหละเรียกร่างก็ถึงมา
แม่น
มัน
บางงวดก็เข้าบนเด้
ว่าเลขล่างนี่มันสิถือทุกงวด แต่ว่ามันมีบังเอิญงวดนั้นงวดเดียวมันถือต้อนถืองวด
ถึกบนเขาทั้งสามโตบ่เฮ้อแม่นบ่แม่นบ่เจ้าค่ะ
บ่แม่นเด้งวดมีแต่งวด2
261นั่นล่ะ
เออเขาถามถูกอยู่
จ้ะก็งวดนั่นล่ะ261
วันนึงก็ไม่อีกนี่
126แม่นบ่ค่ะ
เออมันสองของเจ้าว่าเจ้า
เลขติดเลขติดค่ะ
เออเจ้าพิจารณา
ติด
ค่ะ
เขาจะเอาไปยังไงถ้าเขาครอบมันไปไปจังซี่
อืม
งวดนั้นมัน6 6 9บนล่าง
ค่ะ
2 6บนมันโอ้6 1บน
จ้ะ
เนาะมันนั้นเนาะมันไปพิรัตที่อันหนึ่ง15 17 15เขาซื้อจนมันออกว่า
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ ข้างล่างมันว่าเจ้าค่ะ
อืม
มักอยู่ที่ปูงวันนี้ก็ได้15นี่
นี่ อันข่อยมั่นใจแฮงๆ ศูนย์
แม่นค่ะ
เพราะว่ามัน 30 กับ 60
จ้า
แม่นค่ะ
ถ้าปิ้นหัวขึ้นมาก็เป็น 60
ถืกเลยเหรอเนาะ
เป็น 90 เด้ ถ้าเปลี่ยนปิ้นหัวขึ้นมาค่ะ
อันนี้ก็มาหาเก้าสร้างสิหาหนึ่งมันสิหาสามก็บ่ว่า ค่ะ บ่มัก
จ้ะ
อันเพิ่นนั่นว่าสามมา 356 แม่นบ่
จ้า
346 คือหยังก็
346 ค่ะ
นั่นน่ะเอามาใส่
บน
เอาศูนย์ใส่โลด
จ้า
ทางมาบน
ปู่ก็เลยเอาศูนย์ใส่เด้
ทางมาล่าง
ปู่ก็บ่จับสามใส่ห้าจังซี้เนาะ แต่ว่าปู่ก็มักศูนย์เนาะ
มักศูนย์
จ้า
มักศูนย์ ข้อยก็ยังไปดึงลงมา วันนี้ข่อยมักหนึ่งกับสอง
จ้า
ก็ที่นี่เนี่ยข่อยมักสอง เอาวิ่งตัวเดียววิ่งสองเลย
จ้า
วิ่งสอง เป็นหลัก
ล่าง
หลักสิบหรือหลัก
หลักหน่วยละ
หลักสิบหลักหน่วย
ได้เบิด แต่ว่าของปู่นี่เป็นล่าง
เป็นล่าง ส่วนเลขล่าง
เลขล่าง
ตอนไปเป็นบนตลอด ติดบนตลอด
ติดบนตลอดเด้อปู่
แต่ว่าล่างไปตัวหนึงอยู่ แต่ว่าบนไปติดตลอด
จ้า
บอกว่าไงคือไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปู่เนาะ
ข่อยคัดเอาว่าไปเป็นบนแล้วแต่
ค่ะ
จ้า
แต่ว่าข่อยคัดเอาแต่ให้มันเลขล่างตัวเดียว
จ้า
ตัวเดียวข่อยจะไปหาประกบคู่ใส่นะ
จ้า
มั่นใจคือสองนี่ก็รูดแม่นตั้งแต่ 20 ไปฮอด 29
แม่นค่ะ
ก็คือข่อยมั่นใจงวดนึงหั่นคือศูนย์
แม่น ปู่ก็ว่าปู่มั่นใจศูนย์แฮงอยู่ว่าหั่นนะคะ
ปานนี้งวดนี้ก็ว่าสอง
ค่ะ
อันนี้รับได้ เลขเด่นก็ว่ารับประกันได้เลยว่า คันสองมา หกต้องมาบน
ค่ะ
นี่ระวังดีๆ
หกต้องมาบนติ
หกกับหนึ่งต้องมาบน
ค่ะ
บ้านนี้เฮาสิซื้อคูณบนล่างก็ได้ ที่ประกบ
ค่ะ
ประกบให้เราให้ถูก
จ้า
รวยแล้ว
แม่นอยู่ปู่
ก็ปู่สิมาขายตะเลขติดเนาะค่ะ
เออ มันเป็นเลข
ถืกทุกงวดเนาะค่ะ
ทุกงวด ทุกงวดอยู่ดอก
ผู้ใดมีเลขคันว่าเจ๋งๆ มาประกบกับของปู่เลยเนาะค่ะเนาะ เลขล่าง
ไปโลด
บ่มีพลาด
บ่มีพลาดดอก ก็คืออย่างงวดหนึ่งหันนั่นว่า
ค่ะ
งวดหนึ่งหันก็ 015 นี่
ค่ะ งวดเมื่อนั้นปู่ก็เว้าว่าปู่มั่นใจศูนย์แฮงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปู่เพิ่นว่าปู่เพิ่นจับคู่บ่ค่อยถูกเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นว่าให้นี่เลยเนาะค่ะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ด จับมาใส่กันโลดเนาะค่ะ
บาดนี้เลขเขาเจ้าให้มาอันซุ่มจังซี่บ่ใกล้ฮอดจักคน
แม่นค่ะ สู้ของปู่บ่ได้
บ่
ค่ะ
เจ้าให้มา
นำกระดาษมาทำตรงนะ
นี่ล่ะที่เป็นจังซี่
ค่ะ
ก็คือว่านั่นเป็นแต่เก่ากับแม่คือมันว่าได้หลาย
ค่ะ ของเพิ่นได้หลาย
มันได้หลายอยู่ค่ะ
ค่ะ แม่นบ่ค่ะ 17 นี่ค่ะ
เพิ่นล่างเนี่ยคือล่างตรงๆ นั่นคือ
หลักสองแม่นบ่ค่ะ
หลักสอง สองหลักสิบ
26 28 29 เนาะ
ส่วนมากสิบ่ได้กลับเลยเนาะปู่เนาะ เพราะว่าปู่จับหลักมาถืกหมด เพราะว่าปู่มั่นใจ ขนาดปู่ว่าศูนย์อยู่อันหลักหน่วย มันก็แม่นเนาะค่ะปู่เนาะ แต่ปู่ให้จับบ่ได้ซื่อ แต่ถ้าบักหกมันอวยหัวลงนี่ก็คือเป็น 90 คือปั๊บเลย
ปั๊บเลย
แม่นเนี่ย
โอ้ย หาเลย
สำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ
สำหรับเลขวิ่งสำหรับผู้เล่นติด
ค่ะ
คันบ่มีในนี่เฮาก็อย่าซื้อ
แม่น
แม่น แม่น
มากก็ได้
126 คันบ่มีอย่าซื้อเนาะปู่
เออ นั่นน่ะ
สูตรล่าง
ซุมเขาเจ้ามักเล่นว่า
ค่ะ
จ้า
สูตรล่างอย่างเดียวเนาะปู่เนาะ
ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
เพื่อว่าก็ถือคนกลัวหาสูตรล่างบ่มีหยัง เพราะว่า
ค่ะ
คันใต้ดินมันเต็ม เขาก็ได้หาซื้อใบลอตเตอรี่ง่าย
ค่ะ
จ้า
นะ
พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปู่เพิ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะเนาะ บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
เดี๋ยวมาเก๋า
ค่ะ สรุปเนาะค่ะเนาะ ปู่ร่มไทรนะคะ งวด 1 ตุลาคมนี้ก็ให้เลขติดมาที่ 126 นะคะ วิ่ง 1 กับ 2 มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตามที่ฟังในคลิปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จับคู่ให้ก็มี 26 28 29 15 17 นะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ปู่ชอบนะคะ ที่จับคู่ให้ปู่มักนะคะ เน้นที่ 26 28 แล้วก็ 17 นะคะ แล้วแต่ไผจะมักคือปู่บ่เนาะค่ะ แต่ว่าปู่ก็มักนี่แหละค่ะ มีประมาณห้าคู่นะคะเนาะ แต่ว่าเลขติดของปู่นี่ 126 นี่มาแน่นอนค่ะ เฉพาะล่างอย่างเดียวค่ะ บ่เกี่ยวกับบนนะคะเนาะ บางครั้งก็มาด้วยกัน แต่ว่าของปู่นี่ส่วนใหญ่เป็นล่างนะคะ เข้ามาตลอดยังบ่พลาดนะคะ เลขติด แต่ว่าจับคู่บ่ถูกนะคะ บางงวดก็ถูก บางงวดก็บ่ถูกนะคะ ที่ปู่จับคู่ให้นี่เป็นเลขที่ปู่มักนะคะเนาะ ที่มันติดใน 126 นี่ล่ะ ปู่มักเนาะค่ะ ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นกก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะ เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนำแน่เด้อค่ะ ในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาหวยเด็ดๆ มาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ เนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ร่ำๆ รวยๆ หมานๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ